โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FECTALAC วันนี้ก็อยู่กันในเกม Garena Free Fire ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นด่านแผนที่ล่าผีริมน้ำนะครับผม ซึ่งมันก็เป็น 4v4 แหละแต่แค่มันเหมือนว่ามัน renovate ให้ดูหลอนๆกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมก็คือว่ามันสร้างบรรยากาศให้ดูเหมือนว่าเป็น หมู่บ้านที่แบบว่าร้างมานานแล้วนั่นเองนะครับผมแต่จุดประสงค์ไม่ใช่แค่ตัวบ้านหรือ map นั่นเองนะครับผมจุดประสงค์ก็คือ ตัว มีผีนั่นเองอ่ะพูดอย่างเข้าใจเลยนะครับผมเนี่ยทุกคนเห็นปะ ผี กระสือเมื่อกี้นะครับผมแต่ผมจะพาทุกคนไปดูไอ้นี่ก่อนนะครับผม ดูอะไรหรอก็คือจะพาไปดูผีเปรตก่อนนะครับ ซึ่งมันเป็นผีเปรตที่แบบว่า มันสามารถ ทำให้เรากลัวได้นั่นเองนะครับผม แต่ก่อนอื่นที่ผมจะไปพาดูผีเปรตถ้าเราเจอคนเรายิงคนก่อนเลยละกันนะครับผมจังหวะนี้ เพื่อไม่รีรอหรือว่าเพื่อไม่ชักช้าไปกว่านี้นั่นเองนะครับผม คนอยู่ไหนวะอยู่นี่ใช่ไหมโอเค มาเด้ผมยิงไอ้ตัวนี้ให้ร่วงกัน ขอยิงไอ้ตัวนี้ให้ร่วงกันโอ้โหโดนเพื่อนรัดไม่เป็นไร ปล่อยไปเลยละกันเหลือตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายยังไงเราจ๊ะ มาให้ข้ายิงซะด้วยดีพ่อหนุ่มชุดฟ้า โอ้ยเจ็บ เขาใช้ skin ปืนอะไรวะแรงจังอ่ะ skin อย่างแรงเลยครับผมบอกเลยถ้าเพื่อนไม่ช่วยผมผมมีสิทธิ์ที่จะแบบว่าแพ้ได้ เลยนะเนี่ย เราซื้อปืนลูกซองยาวเลยละกันนะครับผมจังหวะนี้ โอ้ย ผมเผลอไปกดโดนไอ้ปุ่มลากที่แบบว่ามาตรงนี้ ก็คือเหมือนว่า mark จุดให้เพื่อนนั่นเองนะครับผมมันเอาออกไงวะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเอาออกยังไงนะครับผมแต่ก็ช่างเหอะปล่อยมันอยู่ตรงนี้นั่นแหละ เราวิ่งพาท่านผู้ชมไปดูประเด็นหลักของเราเลยละกันนะครับผมก็คือว่า ผีเปรตนั่นเองนะครับผมแต่มันอยู่นิ่งๆอะดิ ถ้าพวกผีเปรตพวกไอเนี่ย ไอผีกระสือมันขยับได้อะมันจะดีกว่าเดิมอีกนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเพื่อความแบบว่าแปลกใหม่ มีผีให้เราชมก็ยังดีนะครับผมโอ้ผมจะวิ่งพาท่านผู้ชมไป ดูพวกผีเปรตสักหน่อย โอ้โห ดันมาเจอคนยิงใส่ซะงั้นไม่เป็นไร ก่อนที่เราจะตายเรารีบยิงก่อนละกันนะครับผม รีบยิงเพื่อให้เราไม่ตายนั่นเองนะครับผมอยู่ไหนวะ ตัวสุดท้ายโอ้ยผมโดนตรงไหนยิงอ่ะเฮ้ยผมโดนตรงไหนยิงอ่ะครับอ๋อด้านบนก็มีนี่ว่าโอ้โห ดูทรงแล้วไม่น่าที่จะรอดว่ะเพื่อนแบกไหวหรือเปล่าเบอร์3ถ้าแบกไหวถือว่าสุดยอดเลยเนี่ยโอเค โห ไม่คิดว่าเพื่อนจะแบกไหวนะเนี่ย โอเคไม่เป็นไร เราจะสู้อย่างเต็มที่เลยแล้วกันนะครับผมจังหวะนี้ดูทรงแล้วไม่น่าที่จะแบบว่าได้ไปดูผีเป็ดอย่างง่ายๆแน่นอนเลยอะ จะพาไปดูผีเป็ดซะหน่อย อ่ะสู้ก็สู้วะ เราจะไม่ ไอ้นี่แล้วนะครับผมไม่เล่นนอกลู่นอกทางแล้ว ต่อให้เราวิ่งไปโดยไม่สู้อะไรเราก็จะตายไปแบบฟรีๆโดยที่แบบว่าไม่ทันไปถึงนั่นเองนะครับผม เราเลยจำเป็นที่จะต้องสู้ก่อนวะ เพื่อความ เอาชนะของตี้ของเรานั่นเองนะครับผมตอนนี้ อยู่ไหนหมดครับศัตรูจ๋า มาให้ผมยิงซะโดยดี ผมจะฆ่าคุณให้ตายให้หมดโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมยิงไม่โดนวะ โอ้โห ฝีมือเรากากขึ้นมากเลยเนี่ย โอ้โหไม่เป็นไรครับจังหวะนี้เราบวกเลยละกันบวกได้คือบวกครับผมไม่ยอมแพ้โดยเด็ดขาดผมพูดแค่นี้แหละ โอ้ยเฮ้ยเขาเป็นพุ่มหญ้ามาว่ะ โอเคล่วงไปแล้วนะครับหนึ่ง พุ่มหญ้านี้โผล่ขึ้นมาเรียบร้อยล่วงนะโอเค เรายิงล่วงไปแล้วนะครับหนึ่งตัวเพื่อนซ้ำได้ปะ ขอพันยาแป๊บนึง skin เขาก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยฝั่งตรงข้ามอ่ะหรือว่าเขายิงโดนหัวเราวะ น่าจะเป็นไปได้มั้งไม่น่าจะใช่นะเพราะหมวกเราไม่แตกเราใส่หมวกอยู่นี่หว่า เออ เราใส่หมวกอยู่นี่หว่า skin เขาแรงอย่างแน่นอนนะครับผมแรงเวอร์ไปเปล่า skin น่ะ โอ้ใช้ skin ธรรมดากระจอกกระจอกแบบผมนี่จะได้วัดกันไปเลยว่าใครมีฝีมือมากกว่ากัน ไม่ใช่ว่าเป็นสายทูสายเติมแล้วแบบว่าเอา skin แรงมาสู้อ่ะแบบนี้ใครมันจะไปไหววะถามหน่อยสิ มันไม่มีใครไหวหรอกครับ เฮ้ยรอบตัดสินของเราแล้วเหรอ มันจะไวเกินไปเปล่าฮะรอบตัดสินของเราเนี่ยไม่เป็นไรนะครับผม จบได้จบเพื่อนไม่ต้องรอ ถ้าจบไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้เราเสียเวลายิ่งกว่าเดิมอีกนะครับเพื่อนเอ้ยซึ่งมีสิทธิ์มากเลยนะถ้าเขาตีไข่แตกได้ เขามีสิทธิ์ที่จะชนะเราไปเรื่อยๆได้โดยที่แบบว่าไม่ต้อง ลังเลอะไรเลยนะครับเพื่อนเอ้ยตอนนี้ผมอ้อมมาก่อนละกัน ผมอยากจะพาท่านผู้ชมไปดูผีมากเลยนะครับผม ทุกคนเอ้ยอุ้ย หลบอยู่ตรงหลังต้นไม้นี้หรอ แล้วคิดว่าจะรอดจากฝีมือเพื่อนข้าไปได้หรอข้ามั่นใจเลยว่าพวกเจ้าไม่มีทางที่จะรอดจากฝีมือ เพื่อนข้าไปได้หรอกถึงข้าจะไม่สามารถยิงเจ้าล่วงได้แต่ข้าก็ มีเพื่อนที่แบบว่าเก่งกาจอยู่แล้วโอ้ยไม่เป็นไร เบอร์หนึ่งมาแล้วนะครับผมเบอร์1 2 3ยังไงก็ที่จะสามารถชนะได้อย่างแน่นอนเพื่อนอย่ามัวแต่ชุบเรา ยังไม่ต้องชุบยิงล่วงยิงให้ตายให้หมดเลยโอ้โห เหลือเบอร์สองเบอร์สุดท้ายโอ้ยังไงครับเขาจะตีไข่แตกได้หรือไม่แล้วเขาก็ตีไข่แตกได้สำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห โคตรน่าเสียดายเลยนะครับผมจังหวะนี้ นึกว่าเราจะสามารถ ชนะด้วยสกอร์4-0ซะแล้วเชียวไม่เป็นไรนะครับผมตอนนี้ เราเล่นปืน อะไรดีวะ กอซ่าเนี่ยแหละ ซึ่งผมว่าผม เล่นปืนในระยะใกล้ด่านนี้ ถ้าเขาวิ่งมาใกล้ๆมันก็มีสิทธิ์ที่จะชนะอยู่นะครับ แต่ดูทรงแล้ว
เขาน่าจะเล่นระยะไกลสู้กับเราแล้วอะ
เขาไม่น่าที่จะเลือกในระยะใกล้สู้กับเราแล้วอะ เพราะดูทรงแล้วในระยะใกล้เขาน่าจะคิดว่าสู้เราไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับผมเขาเลยมาเล่นในระยะไกลสู้กับเรานั่นเอง มาดิครับ ต่อให้เป็นในระยะไกลผมก็ไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว ซึ่งในระยะใกล้เรามันเป็นสายบวกอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะแพ้หรือชนะเราก็จะบวกอย่างเต็มที่นั่นเองนะครับผมอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ไม่มี ice wall จบกันเลยครับจังหวะนี้ ผมก็เผลอมองหาปุ่ม ice wall อยู่ตรงไหนวะเนี่ยลืมไปว่าด่านนี้มันไม่มี ice wall หรือมันมีวะไม่น่าที่จะมีใช่ไหม แล้วเบอร์2วิ่งอยู่กับที่เน็ต ping เหรอน้อง <laughs> เน็ตมา ping อะไรตอนนี้ครับเนี่ย ความหวังอยู่ที่เบอร์1กับเบอร์3ใช่ไหมตอนเนี้ยซึ่งเบอร์2วิ่งอยู่กับที่มันไม่เกี่ยวกับเน็ตผมนะครับผม ซึ่งถ้าเกี่ยวกับเน็ตผมคนอื่นมันก็จะค้างเหมือนกันใช่ไหมแต่อันนี้คนอื่นมันไม่ค้างนะครับผมโอเค เบอร์2กลับมาปกติแล้วรีบไปชุบเพื่อน เบอร์1อย่าออกไปดิออกไปแบบนี้ก็โดนยิงตายดิ
ชุบไม่ได้อยู่แล้วละออกไปอย่างนั้น
น่าจะเหลือเบอร์2คนสุดท้ายนั่นเองนะครับผม ซึ่งเบอร์3ดูทรงแล้วน่าที่จะตายเหมือนกันยิงร่วงไปแล้วนะครับตอนนี้ยังไงครับ เบอร์2จะเป็นผู้แบกได้หรือไม่มาดูกันนะครับผมจังหวะนี้อุ้ยอุ้ยเบอร์2ยิงเข้าหัวเย็ดขี้ตึงไปไหนนะครับเนี่ยเจ้าจะตึงเกินไปเปล่าเบอร์2เฮ้ย เบอร์2โหดเกินไปแล้ว โอ้โห 1-1แล้วนะครับฝั่งตรงข้าม1คนแล้วฝั่งเรา เบอร์2ยังไงครับจะไหวหรือไม่ครับจังหวะนี้แล้วเราก็จะมาดูกันว่าระหว่างเบอร์2ของตี้เราแล้วก็ฝั่งตรงข้ามปะทะกัน 1-1เนี่ยใครจะสามารถ เก็บชัยชนะไปได้นั่นเองนะครับผมในรอบนี้ แต่ผมมั่นใจว่าเบอร์2ผมจะสามารถพาตี้เรา พา ทีมไปสู่ชัยชนะได้อย่างนั้นเองเฮ้ยเฮ้ยเบอร์2อย่าเข้าวงแบบนี้เฮ้ยกูอวยมึงตั้งนานเพื่อนมึงจะมาแพ้ไม่ได้นะเว้ยเย็ดขี้เฮ้ย ตอนแรกผมก็นึกว่าจะแพ้ซะแล้วหูปาดคอไปหนึ่งทีตึงเกิน ยอมรับเลยว่าโคตรตึงขนาดเข้าหมอกนะเนี่ย คิดเอายังสามารถพาทีมเก็บชัยชนะได้เลยนับถือจริงๆว่ะ พ่อหนุ่มชุดลายสก๊อตเนี่ยโคตรนับถือเจ้าสุดๆเลยไม่คิดไม่ฝันว่าเจ้าจะพาทีมเก็บชัยชนะได้มา ขอเล่นอีกสักรอบหนึ่งหน่อยละกัน ซึ่งรอบเมื่อกี้ผมยังไม่ทันพาผู้ชมไปดูพวกผีเปรตเลยหรือว่าผีกระสือเลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งบริเวณนี้มันก็จะเขียนว่าตลาดน้ำ Free Fire ซึ่งน่าจะเป็นทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม ก็คือว่า มันจะมีผีกระสือกับผีเปรตผีเปรตน่าจะมีแค่ฝั่งเดียวใช่ไหมฝั่งนี้แต่ผีกระสือน่าจะมีทั้งสองฝั่งเลยแหละเท่าที่ผมจำได้นั่นเองนะครับผมนี่ผมพามาดูผีเปรตหน่อยละกันซึ่งหมอกบีบแล้วก็เหอะจะดูแบบไม่นานนะครับผมโอ้โห ไม่เป็นไรทุกคนน่าจะเห็นผีเปรตแล้วใช่ไหมล่ะตอนนี้เราวิ่งไปช่วยเพื่อนก่อนละกัน เดี๋ยวช่วยเพื่อนเสร็จเดี๋ยวผมจะพาไปดูผีกระสือต่อเลยนะครับผม ซึ่งผีกระสือ รอบแรกที่ผมวิ่งผ่านมาท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นแล้วมั้งนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านผู้ชมมองทันหรือเปล่าแต่รอบนี้ ผมจะพยายามที่สุดที่จะแบบว่าให้ท่านผู้ชมดูผีอย่าง แบบว่า ให้ได้เลยอะพูดง่ายๆเลยให้ดูผีอย่างชัดเจนเลยอะ ตอนนี้เราก็แพ้ไม่เป็นไรนะครับผมรอบนี้ถือว่า เราไม่ได้เอาจริงก็แล้วกันเนาะรอบนี้เรามา ทำตามสัญญาที่แบบว่าให้ดูผีให้ได้นะครับผมซึ่งในตาแรกเราจะพาไปดูผีเราก็โดนก่อกวนซะเหลือเกินเราเลยไม่ได้ดูผีนะครับผมผมเลยจำเป็นที่จะต้องเล่นอีกสักตาหนึ่งเพื่อมาให้ดูผีให้ครบถ้วนนั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราดูผีเปรตไปแล้วเราวิ่งมาดูผีกระสือมั่งละกันนะครับผม ตรงนี้นะครับตรงต้นไม้นี้ก็จะเป็นเหมือนว่าเหมือนนางตะเคียนอะพูดอย่างง่ายๆเลยให้เข้าใจเลยนั่นเองนะครับผมนี่ ผีกระสือ โอ้ถ่ายรูปหน่อยละกันโอ้ยหายไปไหนแล้วขอถ่ายรูปหน่อยโอเค ผมอยากให้ Free Fire พัฒนามากกว่านี้พัฒนายังไงอะหรอก็คือให้ผีเปรตขยับได้หรือว่าผีกระสือขยับได้นั่นเองนะครับผม ถ้ายิ่งดีไปกว่านี้ก็คือให้ทั้งผีเปรตทั้งผีกระสือ แบบว่ามาทำลาย คู่ต่อสู้ก็คือแบบว่าทำลายทั้งทีมเราแล้วก็ฝั่งตรงข้ามให้แบบว่าเลื่อนรถ นั่นเองนะครับผมก็คือแบบว่าจะพูดว่าไงเนี่ยก็คือขยับได้ไม่พอแล้วแบบว่า ปล่อยแสงหรือปล่อยพลังอะไรมาก็ได้หรือว่าแบบเอามือตบก็ได้หรือยังไงก็ได้เพื่อให้ทีมฝั่งเรากับฝั่งตรงข้ามเหมือนว่าไม่ได้แค่ระแวงศัตรูอย่างเดียวต้องมาระแวงพวกผีด้วยเพราะผีมันจะฆ่าทั้งฝั่งตรงข้ามแล้วก็ฝั่งเราให้ตายได้นั่นเองอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะสนุกมากกว่านะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไร มันได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะจากใจคนที่แบบว่าชอบเล่นเกม Free Fire อยากให้มันพัฒนาอย่างที่พูดอะเนาะ โอเคตอนนี้เราน่าจะดูผีครบแล้วใช่ไหมมันน่าจะมีแค่2ผีนี้แหละเนาะ ตอนนี้เราจะตั้งใจเล่นแล้วแหละไม่รู้ว่าเราจะแพ้สกอร์เท่าไหร่นะครับผมแต่ผมมั่นใจเลยว่าในรอบนี้เราน่าจะแพ้อย่างแน่นอน ดูทรงแล้วน่าจะมีแต่เด็กๆเล่นล่วงหนึ่งโอ้โหเพื่อนข้างหลังข้างหลังมึงมัวแต่ซ้ำโอ้โห ยิงให้ล่วงยิงให้ล่วงยังไงครับ อย่าพึ่งนั่นไง อุตส่าห์กำลังจะพูดเลยว่าอย่าพึ่งชุบโอ้โห0-3อย่างไวเลยนะครับผมจังหวะนี้ ไม่เป็นไรนะครับผมเรายังมีโอกาสแก้ตัวในรอบนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นโอกาสแก้ตัวของเราหรือว่าจะเป็นโอกาสที่แบบว่า ทำให้เราชีวิตจบสิ้นโดยที่แบบว่าไม่สามารถแก้ตัวได้เลยหรือเปล่าก็มาดูกันนะครับผมอาจจะเป็นรอบสุดท้ายที่เราไม่สามารถแก้ตัวก็เป็นไปได้นะครับผมตอนนี้ เราวิ่งไปก่อนเลยแล้วกันจังหวะนี้ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับผมก็จะพยายามสู้อย่างเต็มที่ เพื่อที่แบบว่าให้ตีเราตีไข่แตกให้ได้นั่นเองนะครับผม อยู่ไหนกันหรอจ๊ะ มาให้ข้าพเจ้าฆ่าซะโดยดีนะตอนนี้ พอดีว่าข้าพเจ้าอยากจะ ฆ่า ทีมฝั่งตรงข้ามให้ร่วงโอ้ยเฮ้ยร่วงช้าจังเลยโอเค ผมจะยังไม่ซ้ำนะครับผม หรือว่าผมจะซ้ำเลยว่าซ้ำเลยละกัน ยิงเข้าหัวนะรอเขาชุบขึ้นมาก่อนเข้าหัวเรียบร้อยโอ้โห ถ้าไอตัวนี้ไม่มานะผมบอกเลยว่าผมมีสิทธิ์ที่ยิงสองตัวข้างบนร่วงได้เลยนะเนี่ยแต่ตัวนี้ดันมาเอ้ยเพื่อนมึงโดนยิงแบบนี้มึงก็ ตายนั่นไงโอ้โหไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยอะเพื่อนเล่นอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหไม่เหมือนในรอบแรกที่สุ่มมาเลย รู้อย่างงี้ไปเล่นตีรอบแรกดีกว่าซึ่งตอนที่ผม แบบว่ากดพาคลิปไม้ตีรอบแรกมันเชิญผมมาอยู่นะแต่ผมอยากเปลี่ยนตีดูว่ามันจะชนะหรือเปล่าแต่มันก็แพ้โอ้โห